เอาละครับผมก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้มาอยู่กับผมเองเมโลดี้คนเดิมนะครับผมวันนี้มาสู่กับไลน์เก็ตริดหรือว่าเกมเศรษฐีกันนะครับวันนี้ก็มาสู่กับรีวิวต้องพูดว่าเป็นตัวละครเนาะเป็นตัวละครที่มาใหม่ นะครับผมตัวละครตัวนี้มีชื่อว่า อีโว จูนี่นะครับผมก็บอกเลยว่ากลับมาที่เรียบร้อยแล้วผมก็บอกเลยว่าความน่ารักของนางนี่คือมาแน่นอนนะครับแต่ว่ากรณีนี้คือผมอะไปหามาเพชรไม่พอด้วยไงแต่ถามว่าตอนนี้ก็หาไหมก็หาอยู่นะไม่ใช่ว่าไม่หาก็เราหามาได้รู้สึกจะเป็นได้แค่สองใบอะเออได้ S มาสองใบนะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดนะครับผมก็นี่ครับผม S สองใบอยู่ตรงนี้นะครับแต่ว่ากรณีนี้มันตกอยู่ที่ว่าแม่งน่าจะหายากเปล่าอันนี้คือเรื่องหนึ่งเลยว่าได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะพาทุกคนนะครับเดี๋ยวจะบอกว่าวิธีการหานี้เป็นยังไงเดี๋ยวเอฟเฟกต์เดี๋ยวผมจะค่อยอ่านทีหลังเลยแล้วกันนะครับผมโอเคเราจะมาที่วิธีการหาผมส่วนวิธีการวิธีการหาก็โดยจากการสุ่มกล่องเนาะสุ่มกล่องแพ็คสองร้อยนะครับผมมันจะมีแพ็คให้ขายอยู่เหมือนกันก็ให้คุณสะสมผมบ้านหนึ่ง สองเตาผิงหนึ่ง สองนะครับผมอย่างละสองใบเพื่อแลกเป็นผีเสื้อสีทองสะสมผีเสื้อสีทองสามใบแล้วก็หิ่งห้อยหนึ่งถึงสามอย่างละสองใบเพื่อแลกเป็นจูนี่สะสมห้าใบก็จะเป็นแลกเป็นอีโวจูนี่ส่วนถ้าเกิดคุณมีลูกแก้วเชิญก็สามารถเชิญตำนานจูนี่ได้นะผมถามว่าตัวโกงไหม โกงนะครับผมคือโกงอยู่ไม่ใช่ว่าไม่โกงเพราะว่าผมเจอมาแล้วมันอย่างนี้อ่ะครับผมเดี๋ยวผมจะอ่านเอฟเฟกต์ให้ดูแล้วกันแล้วจะบอกว่าโกงยังไง คือ คือผมพูดเลยว่าแม่งนางน่าจะเก็บเก่งแบบแอบเก่งอยู่แน่นอนนะคุณเอาแค่ อีโว อ่ะแม่งก็เก่งเกินพอแล้วนะครับผมนางฟ้าผีเสื้อแฝดจูนี่ในหุบเขาเรียกผีเสื้อออกมาช่วยปกป้องหุบเขานะครับผมทุกโอกาสการทอยลูกเต๋าของฉัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ สร้างวิญญาณผีเสื้อในพื้นที่ของฉันทั้งหมดเมื่อตกวิญญาณผีเสื้อเปลี่ยนตำแหน่งนะครับผมพอเปลี่ยนตำแหน่งปุ๊บก็คือเหมือนอาชา มันคือจะแบบอารมณ์คล้ายๆอาชาแต่นี่แม่งเป็นอาชาแบบเวอร์ชันอัปเกรดนะครับผมแม่งจะเหี้ยตรงนี้มากคือเราสามารถแบบ เรียกแบบเรียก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 มาได้เลยอ่ะเออก็ คือคือเหี้ยมากคือแม่งจะโกงตรงนี้แหละนะครับผม อ่าเดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังนะครับผมคือวิญญาณผีเสื้อนะที่นี่คือแลนด์มาร์คที่ถูกสร้างขึ้นอัตโนมัติเมื่อตกวิญญาณผีเสื้อฝ่ายตรงข้ามตกวิญญาณผีเสื้อของฉัน skill ฝ่ายตรงข้ามจะอนาล็อกทันทีแล้วถ้าเกิดแบบว่าแสดงผลเอฟเฟกต์ของวิญญาณผีเสื้อฝ่ายตรงข้าม หรือฝ่ายตรงข้ามตกจะสามารถถูกเอาออกได้อ๋อก็คือแบบว่าจะถูกเอาออกได้แต่กรณีเมื่อถึงตาตาเราทอยไม่จะอยู่ไม่จะอยู่ครับแล้วประเด็นมันตกอยู่ที่ว่าพอเปลี่ยนตำแหน่งปุ๊บอ่ะย้ำนะครับผมพอเปลี่ยนตำแหน่ง มันจะไอ้นี่ครับผม อ่า เดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังแล้ว เมื่อเปลี่ยนตำแหน่งอ่ะ อ่า ก็คือเมื่อฝ่ายตรงข้ามอ่ะ มันมีอยู่หลายคนจะส่งนะครับผม แต่พอเปลี่ยนตำแหน่งปุ๊บ skill แม่งจะหายเลย ก็คือแบบบังคับตัดไฟทันที ตรงนี้ไม่จะถือว่าเหี้ยพอนะ คือบังคับตัดไฟในพื้นที่ที่ตก ก็คือง่ายๆ มันคืออาชาดีๆนี่เองอ่ะ เออ แต่เป็นอาชาเวอร์ชันอัปเกรด ที่ถือว่าน่ากลัวเลยว่าได้นะครับผม แล้วก็อีก skill นึงคือเมื่อก่อสร้างอาคารสามหลัง อ่า สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ น่าจะเป็น สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะ ก็บังคับ เออ ย้าย เอ้ย ย้ายตำแหน่งที่ยืน อ๋อ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ย้ายตำแหน่งที่ยืน เอิญของฉัน เมื่อตกพื้นที่ของตัวเอง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนฝั่งตรงข้าม ภายในแถวให้เป็นกลายเป็นหุ่นกระบอก ก็คือหุ่นไล่กา เนี่ยแหละนะครับผม ก็มีการ skill ป้องกันบังคับย้ายอยู่สอง turn เออ บอกเลยว่าแม่งจะน่ากลัวแบบมากๆ คือแม่งจะเหี้ยเกินอ่ะ เอาตรงๆ คือผมมาบอกเลยว่าอยากได้มากนะครับผม ก็จะพยายามหานางให้ถึงที่ที่สุดเลยอ่ะ คือนางโกงจริงยอมรับว่านางโกงมากเลยนะครับผม เอ่อ ก็รู้สึกจะหมดแล้วล่ะนะครับ มันจะว่าไงดี คือการรีวิวครั้งเนี้ยมันถามว่าโอเคนะ เพราะว่าตัวละครก็ถือว่าโกงอยู่ แล้วก็ skill ก็ถือว่าแปลก มันจะมีแปลกๆอยู่เหมือนกันนะครับผม ถ้าได้มาอยากจะเล่นให้ดูแล้วกันเนาะ แต่ว่าผมว่าคนอื่นน่าจะได้กันแล้วล่ะ เออ ก็ใครที่ได้ก็ยินดีด้วยแล้วกันนะครับผม ผมพูดเลยว่าผมก็อยากได้เหมือนกันเลยว่าได้นะครับ โอเค ซึ่งสำหรับคลิปในวันนี้ผมขออนุญาตจบคลิปเพียงนี้ผม ใครที่สนใจสามารถฝากกดไลค์ ฝากกด sub เป็นไม่ได้ ฝากกดติดตามให้กันด้วยนะครับผม ไว้เจอกันในคลิปหน้า เดี๋ยวคลิปหน้าก็น่าจะต้องลงดองคลิปเก่า คือถือว่าเยอะนะคลิปเก่า เออ เดี๋ยวผมว่างๆน่าจะเอามาลงให้ครบเลยว่าได้นะครับผม โอเค ซึ่งคลิปในวันนี้ไปก่อนละ สวัสดีครับ บ๊ายบาย